บอกว่าแล้วว่าปลานิล ดูดิเห็นไหมเห็นไหมผมวัดตัวไหนปลานิลตัวนั้นดูซะก่อนเดี๋ยวจะผมนี่ดูซะก่อนนะ
สวัสดีท่านผู้ชมคลิปนี้นะกลับมาตกปลาละก็ วันนี้นะครับสองล้อพาเที่ยวนะครับพี่เมฆพาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับวันนี้เรามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำ ดอกกราย จังหวัดระยองนะครับก็ จุดที่ตกเนี่ยวันนี้นะครับ เราขี่รถวนดูเมื่อเช้าเนี่ยตั้งใจมาสุ่มเล็กนะครับก็ได้มาสุ่มเล็กสมใจอยากนะครับ เราก็เลยมาหาหมายที่ว่า นี่หน่อยครับเพราะว่าวันนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์มาก็อยากได้ที่พื้นที่กางเต็นท์ที่มันเยอะๆนะครับนอนสบายๆมากับพี่สุเมฆนี่คุณสุเมฆ ตีไม่หยุดเลยในเช้าเนี่ย
ตีไม่หยุดเลยครับ
อุตส่าห์ว่า มาหาไม้ใหม่ว่าตะเพียนจะไม่กวนเป็นไง
โอ้โห มีแต่ตะเพียนครับ อย่างจัดเลย นี่ครับนี่นะ
จัดเลยนะ หนีไม่ไหว
ไม่รู้มันไปกินแบบไหนเนี่ยดูเนี่ยโอ้
มันเกาะนะมันไม่ได้กินนะ
มันเอาข้างเกาะเอา
ขนาดเราใส่เบ็ดตัวใหญ่ๆนะ 0.8 เบอร์ 1 นะแล้วก็ใส่ผมเล็กๆ
โน่นครับโอ้โห
ให้มันนอนดูดิ
หมุนมาติ้ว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 
เยอะนะ ก็วันนี้ผมเลือกก็ตกเหลี่ยมด้านซ้ายมือนะนี่ครับสูบเล็กก็อยู่มานี้นะดิเขาตกด้านขวาเกาะนี้บังอยู่นะครับมีน้ำมันเกาะแล้วก็ จะมีทางด้านขวามือตรงนู้นที่เขาตกประจำนะทางนู้นเกาะนี้บังอยู่เดี๋ยวเย็นๆผมจะพาดูนะครับ ก็วันนี้เป้าหมายนะผมตั้งใจมาตกปลานิลแคลเซียมเนี่ยรุ่นประมาณ4 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้ว 5 นิ้วเนี่ย เราไม่หวังถึงนินโบนะเพราะว่าหมาตรงนี้มันใหม่ๆนะไม่มีร่องรอยคนตกเลย มีคนทำราวราวหนึ่งนะครับ ลองติดตามว่า วันนี้จะมีผลงานปลานิลหรือเปล่านะครับ เหยื่อก็เหมือนเดิมนะครับรำปีศาจนะครับไปลุยครับผม เฮ้ย มาเลย กดกล้อง3 รอบอ่ะ นะ เอาจนได้ คุณสุเมฆ1 1 1 1อุ้ยใช่อย่างนี้ใช่ อย่างนี้ใช่ ใช่จริงๆพี่นี่จริงๆ นี่ใช่อย่างนี้ใช่ ใช่จริงๆสู้เลยเห็นป่ะเห็นป่ะสู้สู้สู้ นี่ใช่ อย่าดูตัวเว้ย ไฮบัลล่าไฮบัลล่า ไฮบัลล่า
ได้ยินว่ะ
เฮ้ยแต่ปลานี่ผอมไหมพี่ดูผอมๆนะ
หอม
นะ
ยังไม่อ้วนนะ
ก็หมายแม่กับหมายแล้ว หมายเปิด
หมายเปิดใหม่
แล้วทุกคนเลย ไม่ต้องไปหา
อ๋อ
เอา กดเอากด เอาวิ่ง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 เอา สับโบ เฮ้ยโค้งว่ะ โค้งว่ะ ใช่เปล่า ไงท่านผู้ชมนี่ เรือปลาสมเมฆ ไง ใช่ไหม แต่ปลานิลที่นี่สู้ไม่เหมือนหนองปลาไหล เมฆ
มันกินแบบไหนก็ไม่รู้
เห็นไหมมันกินเห็นไหมกินเบาๆนะไม่กดคันนะ หนองปลาไหลมันกว่านะ อยู่ปะ
มันหมุนมา เพีย
เพี้ยนละ
เออ
ไม่ใช่เหรอนึกว่าใช่ โอ้ย มันก็ว่าใช่ปะจินนะ ไม่ใช่ว่ะ ใช่อีกแล้วตัวที่สามลอยน้ำมาแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ครับไงเห็นเปล่านะสู้นะปักปักเห็นเปล่า อย่าเดินเสียงดังให้หลุดโอ้
โอ้ตัวสอยเดียวจะดูได้ไงวะ
โห เรานำจริงๆอ่ะ3-0ได้3-1 กินล่องเดียวแบบ ที่สองคันยังตีฉีกไปนู่น หนูกลัวเป็นลุงพันอยู่ตอนนี้ บอกแล้ว3มันจะมา แล้ว4ก็จะตามมาไม่นาน พี่เถียงไหม ฮะ <laughs> หัวเราะเลย ฮะ
เดี๋ยวดีมีกุ้ง
อย่าดีกุ้ง ทำไมไม่ติดอ่ะ
เครื่องงงเหมือนกัน
เออทำไม ไม่ติดอ่ะ ไกลนะพี่เมฆ ไกลไปไกลอย่างเงี้ยมันเนี่ยกินไหมเนี่ย เข้าข้อกันเลยเมื่อกี้จังหวะหวดพอดีโน้มพอดีเลย
ข้อ
กิจกรรมที่ผมชอบทำนะตอนระหว่างมาตกปลาแถวโซนระยองนะที่ครับหาตะกั่วอย่างมันท่านผู้ชมนี่ตรงแรกไหม มันติ้ว นี่ติ้วหนึ่ง นะครับ หาไปเรื่อยๆนะบางทีก็เจอเล็กบ้างใหญ่บ้างนะ ประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากเลยนะครับก็จะหาตามน้ำซ้อนนี่แหละ ตามพื้นไปเรื่อยๆนะครับ บางทีก็อยู่ข้างบนบนนี้เรามองเห็นนะ ถ้ามีเครื่องสแกนเราหานี่จะดีมากเลย เมื่อกี้ก็หาไปได้ 4-5 ลูกใหญ่ๆเป้งๆนะ นี่หารอบสองก็ยังหลงเหลืออยู่นะ มันขึ้นตลอดท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำมันซัดนะ ซัดตลอดที่ตะกั่วฝังอะไรอย่างเงี้ยเรามองไม่เห็นนะ เจออีกไหม มีอีกบอจะบอกลูกเดียวนะ เพราะว่าจุดนี้คนไม่ค่อยตกนะครับมันก็จะไม่ค่อยถี่เท่าไหร่ นะครับ จุดไหนคนตกมากก็จะมีมากนะครับ จุดไหนคนตกน้อยก็จะมีน้อย อาจจะกระโดดไปกระโดดมา ลึกดิเนี่ยสู้เนี่ยสิงมาตักเลย จริงเอาจริงพี่ ตัวสวยเลยพี่ สิงมาตักเลยพี่เมฆจริงจริงจริง เอาเรื่องจริงไงหากันไง เอาเร็วๆวิ่งมาตักเร็วสิ บอกว่าปลานิล ตักนี่เนี่ยสวยลูก
เฮ้ย
บอกว่าตัวสวยตัวสวย
โอ้นี่
ดูคนอิจฉาผู้ชมดูคนอิจฉาดูคนอิจฉาคนอิจฉาดูคนอิจฉา ดูหน้าตาคนอิจฉาหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละบอกปลานิลเร็วเร็วยังหาเราอีก กินเบาไหม
ปลาตะเพียน
กินเบาไหมเหมือนไหมเหมือนตะเพียนไหม
ไม่มีโดดไม่มี
<laughs> เอากินยังไงบอกให้ผู้ชมไหม
นี่ไงมันกินอย่างนี้ไงนี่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 
กินไง แต๊กแต๊ก
นี่
เฮ้ย
อ้าวไงเรา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใช่ว่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะตึกป่ะสั่นไหม
ตึกดิ
สั่นไหม
ตึกตึกกับหมุนเลยตึกตึกหมุนเลย
ปลานี่กินยาใหม่นะพี่เมฆนะ
เออ
แช่ไม่ดีนะ
ใช่
ดีเดี๋ยวกิน
ไปนู่นอีกอะโอ้ยเดี๋ยวมันก็ไปพันนู่นนี่
เฮ้ย มันหมุนยังไงเนี่ย
มันหมุน
เอาดี
ดีมันหมุนเนาะ มันก็ไปพันตรงนั้นอีกเนี่ย
หนินเปล่า
ไหนวะ เบื่อมันไปพันเอ็ดนั่นเรียบร้อย
เฮ้ยไม่ไปเจ้า
เดี๋ยวเราดูของแท้
ของแท้แน่หาเฮ้ยมันยาวเลย ไม่ใช่ป่ะหาเอ้ยตะเพียน
ดูดิ
นี่ปนินวะ
มันแผลมาเนี่ย
ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่หรือไม่ใช่ ไม่ค่อยสู้เท่าไหร่เลยวะ เฮ้ยแต่มันก็สู้นะพูดถึงนะ
ตุ๊กตุ๊กไหม
มันทุกๆอะ
หัวเยอะเลยใช่ใช่ เออไม่อย่างนี้เลยดิตรงเนี้ยเออใช่ตัวนี้หน่อย
เดินหน้าไปเดินหน้าไปเดินหน้าไป
เฮ้ยดูอย่างงี้สู้แต่
มามันจะสู้ไหม
สู้
มันจะต่างกันเลยไหมเออ
แต่ ถ้าปลาตะเพียนนี่นิ่งกิ๊บมันอย่างงี้นี่โอ้ มาแล้วมาแล้วนี่ตัวใหญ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 ่
สู้ไหม ฮะ หลักอ่ะ
โอ้ตักตัวใหญ่ตัวใหญ่ ยังไงยังไง ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ เออมันอย่างนี้เลย
บ่นชักเริ่มบ่นแล้ว
มันต้องอย่างนี้แบบว่าตึ๊กๆอย่างนี้มาสิ อันนี้มันไม่
เมื่อกี้ไม่รู้เป็นปลานิล กินแบบ ดูดิ
ดูนี่
ตัวก็สวย
กินเหมือนปลาตะเพียนเลยดู กินแบบเต็มปากว่านี่ดูครับ เวลาผมสับได้แต่ปลานิลครับ เวลาเจ้าของเบ็ดเขาสับนะครับได้แต่ปลาตะเพียนตัว2 นิ้วเนี่ย ดู
ตอนนี้ตีคนสามคันละ
ตี3 คันแล้วครับ
ตะเพียนแม่งสุดยอดล้มเลยนะ
ลมก็แรงตะเพียนก็เยอะ บอกว่าแล้วว่าปลานิล ดูดิเห็นไหมผมวัดตัวไหนปลานิลตัวนั้นดูซะก่อนเดี๋ยวจะผมนี่ดูซะก่อนนะ
แต่ตอนเนี้ยหันไปถ่ายพี่เมฆอ่ะเห็นน้าข้างๆเขาไม่ตีอ่ะคิดว่าปลากินเย็นพี่เมฆนะ
วัด เขาน่าจะรอลมหยุดแล้วปลากินเนี่ย กับโอ้ยเหรอ สู้ด้วยเหรอ
อยู่ดีก็สู้พี่เมฆ อยู่ดีก็สู้ปึ๊กวิ่งปื๊ดสวนคันเลย นินเหรอ แล้วหมู นี่มานี่ละ พันพี่เลยหาเลย หาเมฆปนินหน่อยปนินตรงนี้ปนิน วิ่งมาตักกันดิมันพันกันอยู่ เฮ้ยตัวสวยเมฆสวยสวยสวยลูกลูก ลูกลูกตัวสวยด้วย เอ้ยมาเร็ว
นี่
ไม่พันเหรอครับอะไรเนี่ยจอน
ไม่ฟัน
ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมวัดปึ้งนึกว่าปลาเล็ก มันหย่อนสองทีไม่เมฆผมนึกว่าปลาเล็กกินแบบปลาเล็กเลยอ่ะ อ๋อมันกินแบบนี้
นี่มันกินมันกวนประสาทมากเลย
ใช่
เฮ้ยเปิดกล้องด้วย <laughs> ปลาตะเพียนหมุนเปิดกล้องด้วยเหรอ นี่
อยากให้มันหมุนนะ แต่มันดันสู้มือเลย
นั่นแน่ ไหนไหนไหนเอามาดูเร็วๆเข้าอย่าลีลา <laughs> ร้อยกว่านี้ เรียบร้อยกว่านี้ ไม่มีหมวกด้วยว่ะ โอ้ยถูกเลยนะซื้อ หมวกด้วย โอ้ยมาทันเยอะเลยหมวกด้วยอ่ะ สายอยู่ป่ะ นะ
เฮ้ยมาปลานิลเลยจังหวะนี้ สายพี่ขาดดิ ว่ารอดแล้วนะ
โอ้ยไปแล้ว ใช่เปล่า
ยี่สก เชื่อดิ ใช่ไหมล่ะเนี่ยวิ่งกันเนี่ยใช่ไหมล่ะวิ่งเงี้ยมีตัวอะไรวิ่งเงี้ยได้เอา
เอาไปไหม
วิ่งตักก็ได้พี่โหทำบาปทำกรรมมัน
เอาไปเปล่า
วิ่งตักน้อยโอ้โห ตอนแรกว่าปึ๊กไอ้นินใหญ่เว้ยแรกเว้ย เหมือนชิบหายเลย
นวลจันทร์
ยี่สก อะไร โอ้ย ผมก็เล็กๆยังมากินอีกนะมึง
เป็นไงเอ็งบอกว่าถ้าเกิดมันกินได้นี่เองสุดยอดแล้ว
เกลียดยอดจริงๆนี่ ไอเพชรยังติดอยู่ตัววางเลยอ่ะเนี่ยผมติ้ว
นี่อะไรปลากินเหรอ
เดี๋ยวเพียนเล็กก่อนพี่เมฆเอาใส่ทำมันได้หนาได้เพียนเล็กเนี่ย อ่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็คัดปลาเสร็จแล้วนะแล้ว เท่าที่เห็นนะครับ หมาย เปิดนะครับหมายดิบเลยนะมันตกกันครับท่านผู้ชม ก็อ่างเก็บน้ำดอกกรายสูบเล็กนะครับซ้ายมือข้างเนินนี้ตรงนี้นะครับ วันนี้คุณสุเมฆ เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
ลาบ
แพ้ราบคาบเลยครับ ได้2 ตัว
แต่หมายนี้ถ้าเกิดขยันเป็นเหยื่อกินเยอะ
ใช่ครับ
นะ
สู้ตะเพียนไม่ไหว
ตะเพียนไม่ได้ถ้าสู้ตะเพียนได้ก็คือ กินแน่นอนปลานิลนะ ก็ทริปนี้ก็มีมากนะครับ ขอตัวจากลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ